มาจากที่ไหนอะครับพี่
เลย
อันนี้จากภูเรือจ้ะ
จากภูเรือเขาส่งมาให้แต่มันก็ส่งกระถาง
อืม โอ้
ประมาณว่าดูของประมาณนั้นอ่ะ
เจาะ
เจาะ เพราะตอนแพ็คมาเขาแพ็คมาอย่างดีนะ
อันนี้เขามาส่งหรือพี่ไปเอาเองอะครับ
อันนี้เขามาส่ง
อันนี้เขามาส่งค่ะ
ของต้องตามอ่ะเป็นอาทิตย์กว่าของจะจะมา
อันนี้คือไม่ได้ตามหรอกก็คือเราก็ไม่รู้ยังไงเนาะแต่พอเขาบอกว่า อ่าเขาบอกว่าไม่ไม่ได้ก็คือของมาแล้วเดี๋ยวเขาโยนไว้ให้ ก็เลยบอกอ๋อถ้างั้นกรุณาดูให้ด้วยนะเพราะเป็นต้นไม้เขาบอก
อัน อันนี้ล่าช้าไปประมาณกี่วันนะครับของของพี่
ก็หกวันอ่ะก็ส่งวันที่สามสิบอ่ะ
หกวัน
ครับ
ก็ถึงวันที่ห้าตอนเช้าที่เขาโทรหา
แล้วคือของมาเสียหายอย่างนี้เลย
สภาพนี้เลยค่ะตามภาพที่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 เขามาเลยอ่ะ
ใช่สภาพนี้เลยครับ สภาพนี้เลยก็ยังไม่ได้เอาอะไรออกเลยเนี่ยยังคาอยู่นะ
ครับ
ใช่
ก็เลยยังไม่ได้จัดเลยรออยู่
อืมอันนี้อันนี้อย่างต้นเนี้ยครับมูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็สั่งมาต้นละสองร้อยห้าสิบ
ต้นละสองร้อยห้าสิบหมายถึงกระถางละอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่กระถางละสองร้อยห้าสิบ
ใช่กระถาง มันมาจากภูเรือไงเพราะว่าพันพันไม่เหมือนกัน
มันมาจากภูเรือ
อย่างเงี้ยครับเสียหายแล้วอย่างนี้ก็คือ
แต่ว่าคน
ทางที่เขาส่งมาเขาก็ไม่รับผิดชอบอะไรละ
เราก็ไม่ไม่ได้ติดต่อแต่เราที่เราลงไปในใน
ก็คือคนส่งอ่ะ คือคือเขาก็เขียนแล้วว่าต้นไม้ก็คือ
อืม
อ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ส่งแค่เราคนเดียวเขาก็ส่งคนอื่นด้วยเหมือน
ถ้าว่าส่งต้นไม้ อืม อืมเขา
ครับ
กัน
ส่งทั่วประเทศอะครับนี่เขาเขียน
อ่าใช่
พี่พี่ได้ติดต่อไปทางอ่าบริษัทขนส่งนี้หรือยังครับว่าว่า
ยังยังยังไม่
ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้
ไม่
เขาเขาไม่ให้คำตอบอะไรเลยเหรอ
ไม่ไม่
ว่าทำไมถึงล่าช้าว่าอะไรยังไง
ไม่
ไม่
พี่ก็ไม่รู้ว่าล่าช้าเพราะอะไรพี่ก็เลยไปถามในกลุ่มว่าเอ๊ะทำไมมันล่าช้า
ว่าคนอื่นเขาเป็นเหมือนเราไหม
เออว่าคนอื่นเป็นเหมือนเราไหม
อ่า
เป็นเยอะนะผมเห็นนะ
ก็เป็นเยอะ
อืมใช่
ตอนนี้ตอนนี้ของแฟดอะมันมีความรู้สึกว่าของมันจะตกค้างเยอะ
ก็เห็นคือเห็นคนอื่นอะคือเขาเป็นเป็นเยอะไง
ครับ
เห็นที่ว่าโกดังเห็นเขาถ่ายรูปมาของยังกองอยู่นั้นของยังไม่ระบายออกมาเลย
ก็เนี่ยก็เขาคือคนที่เขาส่งให้ตั้งแต่บ่ายสองโมงสามสิบของวันที่สามสิบนะ
อืม เรา
ก็ยังไม่มาไง
ของก็คือ
อันนี้ก่อนส่งที่มาใช่ไหมฮะ
ใช่
อืมก็ส่งมา
สวยเลย
ไอ้เหี้ยฝนตกปะเนี่ย
เนี่ย
ตก
เรียบร้อยเลย
ก็จะมีตัวอื่นอีกเนี่ย
ยังไงเนี่ย
ทันหรือเปล่า
อย่างต้นเนี้ย
โอ้โหแดงมาเลยลุงเนี่ยรถยนต์มาก็ดีนะ
แล้วก็จะมีเดี๋ยวนะ คือเยอะอะ
นี่เราเรามาทำยังไงได้แล้วอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้
ทำอะไรไม่ได้แล้วต้องทิ้งอย่างเดียวอะเรารู้สภาพจะฟื้นไหมล่ะ
อืม
เรามานี้ไม่ได้เหรอเพราะได้ปะ
เพราะเพราะก็แต่ก็ไม่รู้มันอยู่หลายวันเราก็ไม่รู้เหตุผลเราก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่า
อืม ก็เราไม่รู้ไง อืม
มันอาจจะ
ไม่สะดวกตอนนี้เขาบอกว่าเขาเอาลูกนอน
อืม
ไม่งั้นก็เข้าเข้าไปแล้ว
บางทีมันเป็นปัญหาเล็กๆไงแต่มันหลายหลายคนเกิดปัญหาขึ้นมาใช่ไหม
แต่แต่จริงๆแล้ว
อืม ก็คือจะสั่งอีกเยอะเลยแหละแต่สภาพเนี้ยเราจะสั่งได้ไงอะ จะส่งไหนมายังไม่รู้เลย เพื่อให้ดูดีไง
อือฮึ อ๋อไอ้มัน
อันเนี้ยคือ
พนักงานพนักงานมันออกมาไอ้นี่นี่หว่า
มันออกอยู่ข้างนอกนะ
พนักงานออกมาโวยว่าลูกค้าไป
วางใส่เพื่อว่าที่จะให้มันดูดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ่ายรูปเดี๋ยว จำชื่อไม่ได้
และไอ้เนี่ยครับ
พี่พี่ไม่รู้
ปะการังปะการังอะไรทุกอย่าง อันนี้คือค้าไพลินพลอยไพลิน
ค้าเหรอ
พลอยไพลินอะเรียกพลอยไพลิน
ส่งมาจากภูเรือครับ
ผู้เรือ
ใช่